กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนวันนี้ก็มากับครอบครัวคือเก่าแล้วล่ะพี่น้องจ้า
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อโคคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
นี่
เพิ่มเติมกาตำคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เมนู
ตำ
อย่าพาเบื่อเด้อพี่น้อง
ข้าวโพดใส่กุ้งมื้อนี้พี่น้องกุ้งลวกเนาะพี่น้องเนาะกุ้งก็ใส่น้อยๆเนาะพี่น้องกุ้งขาวนะพี่น้องเอ้ย
ข้าวโพดใส่กุ้งพี่น้องนะตอนข้าวโพด
ตำข้าวโพดใส่กุ้งตำกุ้งใส่ข้าวโพดก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ย
แซ่บเบิดพี่น้อง
ผักเฮากับผักสลัดผักกาดกรอบแคบหมู มะเขือม่วงแล้วก็แครอทพี่น้องเอ้ย
แล้วก็แครอทพี่น้อง
มีผักเป็นโซนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอ้า
มา
พี่น้องก่อนสิกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องส่องกินไปแซ่บไปใน
กินข้าวนำกันเด้อ
channel เนาะพี่น้องเอ้าลงมือข้าวเหนียวเฮากับ
ฝากติดตามทางเฟซด้วยนะคะพี่น้อง
บรรยากาศ ยาม เลิกการเลิกงานเย็นๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ทางเฟซอยู่ใต้ลิงก์
บรรยากาศก็
YouTube ค่ะ มาพี่น้อง กินเพื่อ
แซ่บพี่น้อง
FC เด้อ เพื่อพี่น้องจำน้ำปลาร้าก่อนเนาะพี่น้องมันจะแซ่บ
ใส่มือเลยพี่น้อง กุ้งก็บ่ได้แกะเลยพี่น้องเป็นตัวใส่น้อยใส่บ่ใหญ่ปานใด
มาพี่น้องมา ครั้งแรกไปกินข้าวก่อนพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
บรรยากาศการเลิกการเลิกงานคือเก่าเนาะเนาะ
เดี๋ยวการเลิกงานคือเก่าบรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันนะพี่น้องเด้อ เลิกงานมากับมันตำแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ชนหยังเลยเนาะพี่น้องเนาะ
สาวในกับพ่อครัวก็กินตำนะพี่น้อง แบบ แซ่บคัก ตำข้าวโพด
ตำด้วยน้ำปลาร้านัวๆคือเก่าพี่น้องเอ้ยหลายคือเก่าน้ำปลาร้า กุ้งหลายคือเก่าโลนึงพี่น้องเอ้ย
กินข้าวก่อนพี่น้อง
บรรยากาศการเลิกการเลิกงานคือเก่า
เออมันสิแซ่บท้อง เนาะ รถ
เสียงรถกระดังพี่น้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ
มันอาจสิบ่ เสียงอาจจะบ่ได้เงียบแล้วพี่น้อง ดัง โรงงานก็ติดถนน พี่น้องกุ้งกุ้ง มามาพี่น้อง
ผักก็งามงามพี่น้อง
กุ้งพี่น้องเอ้ย มือก็ล้างแล้วล่ะพี่น้อง
กุ้งตัวน้อยพอดีคำพี่น้องครับ ตัวใหญ่เขากินมาแล้วนะพี่น้อง กินตัวน้อยบ้าง แซ่บคือเก่า น้ำปลาร้ากับนัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เยอะมาก มันก็ใช่ แครอทพี่น้อง
หิวข้าวมื้อนี้พี่น้องหิวข้าวแห้ง การเลิกการเลิกงาน เลิกงานแล้วหาแนวกินเลยพี่น้องเอ้ยบ่อยู่ซื่อเด้อ
อืม มันจะบ่งอ่ะ
ตำข้าวโพดมันหวานเนาะ หวานมัน
แซ่บ อืม มาละ พูดแห้งก็อย่าสำลักพี่น้อง
หรือว่าหลายขนาดอะไรพี่น้อง
กุ้งโลนึงเนาะ
โลนึงกุ้งน้อยครับมันกุ้งใหญ่ มันหลาย
มันอ่อน มืดละพี่น้องเอ้ย ฝนจะตกเอาแบบ
มืดตกอ่ะ มืดแต่เมื่อเช้าแล้วพี่น้อง
เราบ่ตก
มากินนำกันนะพี่น้องว่าแซ่บดีพี่น้องว่าเลิกการเลิกงานกินเมื่อยๆโอ้ย ซดน้ำปลาร้าไม่แห้งเนาะ
ผมยังได้ให้พี่น้องมากินน้ำพี่น้องแซ่บ กินหลายคนแซ่บ
หลายคนก็แซ่บพี่น้อง กินคนนึงคนเดียวบ่แซ่บนะ กินหลายคนกินหยังก็แซ่บ
อันนี้ใบมัน ดำ มาแล้ว จะบอกว่า เคี้ยวก่อนเลย ไม่งาไปอ่ะ
เลิกงานกับน้ำมันน้ำปะโคกับพี่น้องเอ้ย รีบมาทำกับข้าวกินข้าวหิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
ดูมึง
รับคลิปนี้กะหมดพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่น้ำปลาร้ากับเครื่องเทศเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า แซ่บหลายพี่น้อง เฮาก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ ที่ติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกกำลังแรงใจที่ส่งกันเข้ามาเนาะ
แม่น
มาก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
เฟซแล้วก็
ทางเฟซ ทาง
ยูทูบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ก็จบเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ
กราบ
สวัสดี สวัสดี สบายดี